Hi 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 ทุกคนกลับมาพบกับ Miss P อีกแล้วนะคะ ในช่วงของ Miss P Beauty Talk ค่ะ วันนี้ Miss P จะมารีวิวเกี่ยวกับอะไรมาดูกันค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็จะเป็นคลิปพิเศษนิดนึงนะคะ Miss P จะมารีวิวเกี่ยวกับอะไร วันนี้ Miss P ก็จะมารีวิวเกี่ยวกับ สิบ ผลิตภัณฑ์ที่ Miss P ซื้อแล้วซื้ออีกซื้อซ้ำซื้ออยู่นั่นแหละนะคะ มาดูกันค่ะว่ามันมีอะไรบ้างนะคะอ่าวันนี้ Miss P ก็คัดมาทั้งหมดเลย สิบ ชิ้นที่ซื้อบ่อยมากที่สุดนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยค่ะ กานิเย่นะคะ ตัวนี้อ่าดีงามมากๆสำหรับ Miss P นะ คนอื่นไม่รู้แต่สำหรับ Miss P นะ Miss P ชอบมาก แล้วยิ่งมีโปรโมชั่นจากวสันต์ชิ้นที่สอง หนึ่งบาทเนี่ยคือจะซื้อตุนเอาไว้เลยนะคะเนี่ยปกติก็จะซื้อไซส์ใหญ่แหละ แต่พอมันมีโปรโมชั่นปุ๊บซื้อเนี้ยก็คือว่ามีความรู้สึกว่ามันคุ้มกว่านะคะอ่ะตัวเนี้ยมันจะเป็นตัว cleansing ที่เอาไว้เช็ดเครื่องสำอางออกก่อน ปกตินะ Miss P จะใช้ทุกวันถึงแม้ไม่แต่งหน้าก็ยังใช้เลย เพราะมีความรู้สึกว่าเวลาบางทีเราเดินออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยฝุ่นฝนมันจับบนใบหน้า ฉันก็ขอเอาไอ้ตัวเนี้ยเช็ดออกก่อนเวลาเราจะล้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะใช้เจ้าตัวเนี้ยเช็ดหน้า ชอบตัวที่มันมี micellar นะคะ และตัวเนี้ยจะเหมาะกับคนผิวมันด้วยนะคะ จริง ๆ มันจะมีสีชมพูด้วยนะ แต่สีชมพูมีความรู้สึกว่ามันจะเป็นแบบผิวบางๆนิดนึงหรืออะไรเงี้ย แต่มีความรู้สึกว่ามันยังสู้ตัวนี้ไม่ได้ Miss P เคยลองแล้ว แต่ว่าสุดท้ายก็มาลงที่เจ้าตัวนี้เหมือนเดิมนะคะ ชอบมากๆค่ะ เจ้าตัวกานิเย่นะคะ Micellar Cleansing Water นะคะอ่าตัวนี้ก็เป็นชิ้นแรกที่ Miss P ซื้อซ้ำบ่อยมากที่สุดในปีนี้นะคะ มาดูตัวต่อไปค่ะอ่าดูตัวต่อไปคืออะไรนะคะ ตัวต่อไปก็เป็นอะไรที่ Miss P ซื้อซ้ำมากจริงๆนะ ตัวนี้เลยค่ะ มันก็คือเจ้า Benzac นะคะอ่า Benzac ห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยฆ่าเชื้อสิว ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่มันจะทำให้เกิดสิว Miss P จะใช้หลังจากที่ Miss P เช็ดทำความสะอาดด้วยเจ้าตัวนี้แล้ว Miss P ก็จะทาตัวตัวนี้เอาไว้ที่หน้าทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที แล้วก็ไปล้างทำความสะอาดตามปกติเลยนะคะอ่าตัวนี้ก็ถือว่าดีงามและซื้อใช้ซ้ำมาตลอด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 นะคะ ตัวนี้บอกเลยค่ะว่าเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับ Miss P เลยนะคะ บอกเลยค่ะว่าไปไหนจะพกติดตัวไปตลอด คือบอกเลยค่ะว่าเวลาไปต่างจังหวัดหรืออะไรเงี้ยจะต้องมีเจ้าตัวนี้ไปด้วยตลอดนะคะ มาดูตัวที่สามค่ะอ่าตัวที่สามที่ Miss P เพิ่งซื้อใช้นะคะ ก็เป็นเจ้าตัวนี้เลยค่ะ ก็มีความรู้สึกว่าชอบในแพ็กเกจเขาก่อนนะ แต่พอใช้ไปเรื่อยๆ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเออชอบดี นางให้ความชุ่มชื้นดี มันก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ น้ำตบของ บี อาร์ ที ซี นะคะ The First Ampoule Essence นะคะ Intensive Treatment นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบรนด์เกาหลีนะคะ เป็นน้ำตบที่มีความรู้สึกว่านางให้ความชุ่มชื้นดีนะคะ เออชอบมากๆ แล้วราคานางไม่แรงด้วยนะคะ ยิ่งโปรโมชั่นคือที่วสันต์น่ะก็คือล่าสุดนะที่รีบไปซื้อมาและซื้อตุนเอาไว้เลยก็คือ สามร้อยกว่าบาทอะคุณอี Miss P ก็เลยซื้อตุนไว้เลยค่ะอ่าเยอะเลยนะคะก็ใช้ได้นานเหมือนกันตัวนี้นะแล้วมีดูสิคุณแพ็กเกจดูหรูหรานะนี่เป็นขวดแก้วนะเออไม่ใช่ไก่กาอาราเล่แล้วดูฝาเขาไม่ได้แบบกล่องแก๊งอะหล่องหล่องแรงนะคะดูสิคุณเห็นไหมเขาก็ทำงานดีแพ็กเกจดูดีมากแล้วก็ใช้แล้วเลิศมากๆนะคะแต่มีความรู้สึกว่าบางช็อปช่วงนี้ของวัสันไม่มีนะอ่าหายากเหมือนกันหรือว่าตั้งแต่ช่วงโควิดมาเนี่ยมีความรู้สึกว่าเจ้าผลิตภัณฑ์ที่เป็นของแบรนด์เกาหลีหรืออะไรตัวเนี้ยของมันน้อยลงนะในช็อปในหลายๆที่เห็นแล้วแบบของมันน้อยแล้วบางทีไม่มีนะคะแต่โชคดีที่ตัวเองซื้อตุนเอาไว้เยอะเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นตัวที่สามนะคะที่ Miss P ชอบมากๆนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้ก็ถือว่าทำได้ดีมากในปีนี้ก็ซื้อบ่อยอยู่นะคะมาดูตัวต่อไปค่ะตัวนี้นะคะก็ซื้อบ่อยอีกเช่นกันนะคะปีนี้ก็ซื้อไปหลายขวดแล้วนะถ้านับไม่ถ้วนก็นับไม่ถ้วนเหมือนกันนะเนี่ยก็คือเจ้าตัวนี้ค่ะเป็นเซรั่มนะคะของการนิเย่อีกแล้วนี่มีความรู้สึกว่าเต็งอ่ะเป็นสาวกของแบรนด์การนิเย่เลยหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะเพราะว่ามีความรู้สึกว่าก็ใช้ของการนิเย่หลายๆตัวเหมือนกันนะเจ้าตัวนี้ก็จะเป็น Light Complete Speed Vitamin C Booster นะคะสามสิบ สามสิบ เอ็กซ์ อะไรนี่แหละนะคะ สามสิบ เอ็กซ์ เนี่ยตัวเนี้ยก็คือซื้อบ่อยมากมีความรู้สึกว่าแต่ก่อนนะมันจะเป็นตัวขวดหัวปั๊มเป็นกดๆอย่างเงี้ยนะคะแต่ตัวนี้จะเป็นตัวแบบบีบๆเป็นหลอดๆคล้ายๆเหมือนหลอดยาอะไรประมาณนี้หยอดยาอะไรเงี้ยนะคะเป็นหลอดเซรั่มแต่ก่อนมันจะเป็นขวดขวดปั๊มๆนะอันนั้นก็ใช้ดีแต่ว่าพอมาเจอเจ้าตัวนี้ที่ออกใหม่แล้วแบบมีความรู้สึกว่าเฮ้ยดีงามอ่ะแล้วก็แบบซื้อซ้ำอยู่เรื่อยๆนะคะคือหมดแล้วก็ซื้ออีกนะคะจะชอบซื้อในช่วงที่แบบของแต่ละของแต่ละเดือนมันจะมีหนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สี่ สี่อะไรประมาณนี้นะคะก็ล่าสุดก็ซื้อไปกับตัวที่มันเป็นไฮยาลูรอนที่ตัวออกใหม่กับตัวคอลลาเจนนะคะแต่ก็ยังซื้อเจ้าตัวนี้ติดมาด้วยค่ะก็คือถือว่าเป็น item ที่แบบว่าซื้อใช้ซ้ำแล้วชอบในเนื้อ texture ของเขาก็เบาสบายด้วยแล้วก็จะมีกลิ่นหอมของมะนาวยูซุนะคะอ่าเจ้าตัวนี้เลยค่ะช่วยทำให้หน้าดูขาวกระจ่างใสคือมันจะช่วยทำให้ดู bright มากขึ้นนะคะทำให้รอยดำรอยแดงเนี่ยช่วยจางดูจางลงด้วยนะคะเพราะว่ามันจะช่วยไปปรับเม็ดสีผิวให้ดูแบบดูกระจ่างใสขึ้นนะคะเจ้าตัวนี้เลยนะคะชอบมากๆเหมือนกันนะคะซื้อบ่อยเลยตัวต่อไปก็ซื้อบ่อยค่ะซื้ออยู่นั่นแหละนะคะตัวไหนรู้ไหมคะมันก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะซึ่งบอกเลยค่ะว่าดังมากๆค่ะ ซี เอ ทู White นะคะอ่า Essence Lotion นะคะตัวนี้ก็คือซื้อบ่อยมากซื้อจนแบบเนี่ยจะหมดแล้วแต่ว่าก็มี spare เอาไว้นะคะก็ซื้อไว้เยอะเหมือนกันช่วงของที่วสันต์ชิ้นที่สอง หนึ่งบาทก็ซื้อตุนเอาไว้เหมือนกันค่ะเพราะว่ากลัวขาดตลาดแล้วก็ไม่อยากซื้อแพงนะคะมีความรู้สึกว่าเราต้องใช้เงินอย่างฉลาดนะคะเวลาที่มันมีโปรโมชั่นอะไรเราก็ซื้อตุนเอาไว้ที่หนึ่งไม่ต้องซื้อตุนเยอะหรอกแต่ซื้อตุนเอาไว้ใช้เพื่อที่มันจะได้ครบ loop เวลามันมีโปรโมชั่นอีกรอบหนึ่งเราก็จะได้ซื้อช่วงนั้นต่อนะคะอ่าก็ดีงามเจ้าตัวนี้ก็เป็น Essence ที่ช่วยปรับให้ผิวดูกระจ่างใสเหมือนกันนะคะคือจริงๆจะชอบใช้สลับกันไปสลับกันมาเนี่ยคือมีความรู้สึกว่าชอบนะคะและอีกอย่างเจ้าตัวเนี้ยคือ สองขวดมันอยู่ที่ประมาณ สามร้อยสี่ร้อย นี่แหละ มันก็คือชิ้นที่สอง หนึ่งบาทไง ก็จะตกอยู่ที่ประมาณขวดละสองร้อยกว่าบาทนิดๆนะคะ ก็แบบมีความรู้สึกว่าเฮ้ยปริมาณก็เยอะแล้วก็ใช้ได้นานด้วยบางทีก็เอามาทาตัวด้วยนะคะ แบบคุ้มอะนะคะ แล้วก็ใช้บ่อยมากๆดีงามค่ะ แล้วมันก็ช่วยปรับให้ผิวเราดูกระจ่างใสขึ้นด้วยจริงๆนะคะ อันนี้ไม่ได้มโนนะคะ แล้วบอกเลยค่ะว่าคือยูทูบเบอร์หลายๆท่านเนี่ยที่เขารีวิวเกี่ยวกับสกินแคร์เนี่ยก็จะต้องมีเจ้าตัวเนี้ยที่เขาบอกว่าดีงาม ซึ่งมันก็ไม่ผิดอย่างที่เขาพูดจริงๆนะคะ เจ้าตัวนี้เลยบอกเลยค่ะดีงามนะคะ มาดูตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปที่ Miss P ก็ซื้อใช้ซ้ำอยู่เรื่อยๆเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยค่ะดูแล้วแบบ Miss P ใช้ด้วยหรอ จริงๆ Miss P ก็ใช้นะคะ นี่เลยค่ะ Mistine ยี่สิบสี่ Cover All Translucent Loose Powder นะคะอ่าตัวนี้ดีงามมากๆ เป็นแป้ง Translucent หรือเป็นแป้งโปร่งแสงนั่นเองนะคะ ซึ่ง Miss P ก็เคยรีวิวเอาไว้เมื่อปีที่แล้วแล้วล่ะ น่าจะประมาณนั้นนะ แต่ก็ยังซื้อใช้ซ้ำเรื่อยๆเลย เนี่ยก็คือเวลาไปที่ช็อป Mistine มันจะมีช็อปอยู่ตรงสยามนะคะ ตรงสถานี บี ที เอส สยามเลยนะคะ ก็จะมีช็อปของ Mistine อยู่นะคะ Miss P ก็จะไปซื้อเอาไว้นะคะหรือไม่บางทีก็จะไปที่ร้านส่งนะคะ ถ้าเจอปุ๊บอ่ามันจะถูกเนี่ยแล้วก็จะซื้อตุนเอาไว้ ก็จะซื้อมาสามสี่ตลับเก็บเอาไว้ เพราะว่ามันเป็นแป้งโปร่งแสง มันไม่ใช่เป็นแป้งที่ผสมรองพื้นอะไร มันก็เป็นแป้งแบบธรรมดาธรรมดา แล้วก็มาผัดหน้าแล้วแบบมีความรู้สึกว่ามันหน้ามันดู match แล้วก็ไม่มันด้วย คือนางคุมมันได้ดีนะคะ ตัวนี้เลยบอกเลยค่ะว่าดีงามมากๆ ชอบ แล้วก็แบบเนี่ยเนื้อแป้งเขาก็เบานะ มันก็จะแบบเนี่ย เนี่ยมันก็จะแบบบางเบามาก แล้วก็มันก็ไม่ได้ให้สีอะไรเห็นไหมคะ คือมันจะดูทำให้ดูสว่างขึ้นทำให้หน้าผิวเราดูแบบดู match ขึ้นเท่านั้นเอง แล้วก็คุมมันดีมากค่ะ ตัวนี้บอกเลย คือไม่ราคาก็ไม่แรงด้วยนะคะ เป็น Miss P จะเป็นคนที่เน้นราคาไม่แรงมากแต่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชอบก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยนะคะ ใครชอบก็ลองไปดูได้ตัวนี้แนะนำนะคะ แล้วก็มาดูตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้ก็จะขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับปีนี้ก็คือซื้อมาใช้ซ้ำอีก นั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะจุฬาเฮิร์บดีๆครีมแตงโมนะคะ ตัวนี้คือเป็นกันแดดในตัวด้วยนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าเนี่ยนางเนื้อบางเบา แล้วเวลาเราทาแล้วเนี่ยนางจะช่วยปรับเขาเรียกว่าปรับผิวให้เราดูขาวขาว bright ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ก็คือจะเอาใช้ไว้ คือส่วนใหญ่ก็จะใช้ทุกวันแทบจะทุกวันเลยนะ เพราะว่าบางทีเราไม่ได้ทาปงทาแป้งอะไรมากมายเนี่ยเราก็จะใช้เจ้าตัวเนี้ยคือหน้ามันก็จะดู bright ขึ้นมาทันทีดูแบบดูมีความ Korea ดูเป็นสาว Korea อะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะแบบชอบมากๆตัวนี้คือเนื้อเขาจะบางเบานะคะ เกลี่ยง่ายเนี่ยก็ใกล้จะหมดแล้วเดี๋ยวต้องไปซื้อเพิ่ม มันเพิ่งจะหมดไปนะคะเนี่ยซื้อตุนเอาไว้ประมาณ สามสี่ หลอดอะไรเงี้ยเวลาไปซื้อที่ร้านส่งเนี่ยมันจะแบบได้ถูกกว่าอะไรเงี้ยเนี่ยเห็นไหมคะเนื้อก็จะเบาสบายมาก ตัวนี้คือดีงามมากๆนะคะสำหรับ Miss P แล้วก็ใช้เป็นกันแดดด้วยเพราะว่านางมี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกเลยนะคะ ตัวนี้ก็ยังไม่มีตัวไหนมาลบล้างสถิตินางสำหรับ Miss P ได้นะอ่าตัวนี้คือดีงามชอบเป็นการส่วนตัวนะคะกับจุฬาเฮิร์บนะคะเออตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้ก็ขาดไม่ได้อีกเช่นกันนะคะ เป็นเมคอัพที่ Miss P แบบว่าเฮ้ยเวลาไปไหนเนี่ยฉันขอนิดนึงแล้วกันนะ เพราะมีความรู้สึกว่าขาดไม่ได้นะ ถ้าเวลาออกไปเที่ยวไหนหรืออะไรเงี้ยเวลาจะต้องแบบนิดนึงแบบให้มันดู grooming ดูดีดูดีอะไรอย่างเงี้ยดูให้มีความมั่นใจอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบต้องใช้มันก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะอ่าเขาเรียกว่า after ninety นะคะ Whole Life Hair Shadow นะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่เอาไว้ปิดเหม่งนะคะ เพราะว่า Miss P เนี่ยมีกรรมพันธุ์ทางบ้านเขาค่อนข้างที่จะแบบรักผมอ่อนแออะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะต้องดูแลเป็นพิเศษ แต่ว่าถึงแม้เราจะดูแลมันก็นะอายุก็ประมาณนี้แล้วว่าก็คือมันก็จะแบบตรงที่แบบปู่ย่าตายายเป็นกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะเป็นตามเขาเรียกว่าไม่ออกนอกกรอบเป็นลูกไม้ที่หล่นใกล้ต้นจริง ๆ ไม่ออกไปไกลต้นเลยคือแบบเออปู่ปู่ก็แบบวาวขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็แบบเราก็ค่อนข้างที่จะเริ่มตามคุณปู่ไปแล้วอะไรเงี้ยแต่มีความรู้สึกเฮ้ยฉันขอชะลอไว้ก่อนป่ะหรือว่าก็มีตัวไหนมาช่วยได้บ้าง ก็มีความรู้สึกว่าเจ้าตัวนี้ก็ช่วย Miss P ได้เหมือนกัน Miss P ก็จะใช้เจ้าตัวนี้นะคะ ก็จะมา tap ปิดเหม่งตรงนี้อ่าก็จะทำให้มันดูแบบว่าดูผมหนาดูดูตรงหัวไม่ล้านอะไรประมาณนี้หน้าผากไม่กว้างอะไรเงี้ยก็จะช่วยได้ดีมาก แล้วเวลาแบบคือเวลาเราไปข้างนอกเนี่ยมันก็จะทำให้เราแบบมีความมั่นใจมากขึ้นนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่เสริมความมั่นใจให้กับ Miss P ได้เยอะเหมือนกันทำให้แบบมันปิดจุดที่เราไม่อยากให้ใครเขาเห็นได้ดีมากๆนะคะ นั่นคือจุดเหม่งตัวนี้เองนะคะ คือถ้าผมบางเนี่ยมันก็แบบ ไม่ไม่โอเคอะไรเงี้ยคิดไปเองนะคะ คือแบบเป็นคนชอบคิดแทนคนอื่นก่อน จริง ๆ มันไม่ดีนะคะ อย่าไปคิดแทนคนอื่น ก็เจ้าตัวนี้ก็ดีงามมากสำหรับ Miss P มาดูตัวต่อไปนะคะตัวที่เก้าละนะคะ เร็วมากเลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ Miss P ก็ใช้ซ้ำอยู่เรื่อยๆเลย นั่นก็คือนี่เลยค่ะ Laneige นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Special Care นะคะ Lip Sleeping Mask นะคะอ่าตัวนี้ก็จะชอบมากๆเนี่ยใช้ก็ใกล้จะหมดละเนี่ยเห็นไหมคะคือแบบคือ Miss P จะชอบใช้ก่อนนอน ตัวนี้ก็คือจะชอบเอามาแบบทาปากให้มันดูฉ่ำๆตื่นเช้ามาปากเราก็จะดูอวบอิ่ม คือเต็มไปด้วยความชุ่มชื้นนะคะ ปากก็จะแบบมีความสวยงามนะคะชอบมากๆ คือนางให้ความชุ่มชื้นได้ดี แล้วเวลาแบบอาบน้ำหลังจากที่เราตื่นมาเราอาบน้ำแล้วเราถูตัวนี้มันเหมือนช่วยเอาหนังที่ตายแล้วออกด้วยนะคะ มันก็จะนิ่มๆยุ่ยๆหลุดออกมาง่าย ๆด้วยนะคะ ตัวนี้ก็ดีงามมากๆสำหรับ Miss P นะ ตัว Laneige Lip Sleeping Mask นะคะ ตัวนี้คือขาดไม่ได้อีกเช่นกันใกล้หมดแล้วเดี๋ยวต้องไปหาตำนะคะ ตัวปีนี้ก็ซื้อไปหลายอันแล้วเหมือนกันนะคะ ก็เป็นคนใช้เยอะบางทีกว่าแล้วก็ทาเคลือบเอาไว้เลยนะคะเออและชิ้นสุดท้ายค่ะ ตัวนี้ก็ซื้อซ้ำอีกเช่นกันนะคะ เป็น Body Lotion นั่นเองนะคะ ของเจ้าตัวไหนนะคะ Miss P ก็เพิ่งจะรีวิวไปไม่นานนี้เอง มันก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะอ่าเป็นจอห์นสันนะคะอ่าตัวนี้จะเป็น Oxygen Fresh Gel Lotion นะคะ ตัวนี้เป็นโลชั่นที่ Miss P ชอบม มากๆนะคะถึงแม้ว่าช่วงหน้าหนาวนางอาจจะทำงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็ยังทาอยู่เรื่อยๆเพราะว่าอะไรต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าเจ้าตัวนี้คือนางมีความบางเบามากนางทาลงผิวแล้วมีความรู้สึกเย็นสบายแล้วก็ไม่ทำให้รู้สึกเกิดการเหนอะหนะผิวเวลาเราทาเสร็จสักแป๊บนึงอ่ะมันจะซึมลงผิวแล้วผิวแล้วก็จะลื่นเวลาผิวมันเสียดสีกันนะคุณเอ้ยคุณบอกฟินฟินนะคะเหมือนเอาตัวไปถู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 กับผู้ชายเลยประมาณนี้มีความรู้สึกมันลื่นนะคะชอบมากๆนะคะตัวนี้ก็เลยแบบ ซื้อบ่อยมากอีกเช่นกันค่ะเจ้าตัว Body Lotion ของจอร์นสันตัวนี้จะซื้อบ่อยมากสีนี้นะคือตัวนี้บางทีหายากเหมือนกันนะเพราะว่าส่วนใหญ่มันจะมีตัวที่เป็นสีเทาสีชมพูอะไรประมาณนี้คืออันนั้นนะไม่ค่อยชอบแต่ชอบสีเนี้ยสีเดียวชอบมากๆคือด้วยความที่เป็นคนชอบอะไรที่ไม่เหนียวเหนอะหนะชอบอะไรที่มันเบาเบาสบายทาแล้วสบายผิวมากๆก็คือเจ้าตัวนี้เลยชอบที่สุดแล้วนะคะก็คือจะซื้อใช้ซ้ำบ่อยๆนะคะอ่าเป็นไงกันบ้างคะกับสิบชิ้นที่ Miss P เอามาเหล่าว่า Miss P ซื้อมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบเนี่ยก็คือเนี่ยสิบชิ้นเนี้ยคือ list ออกมาละว่าใช้ซ้ำมากส่วนตัวอื่นเนี่ยจริงๆก็ซื้อใช้ซ้ำเยอะเหมือนกันนะแต่ว่าเนี่ยสิบชิ้นเนี่ยคือ list ออกมาแล้วว่าซื้อใช้เยอะสุดละส่วนอันอื่นเนี่ยก็จะแบบเบี้ยใบ้หลายทางบางทีเพราะด้วยความที่เรารีวิวหลายๆอย่างเนี่ย Miss P ก็เลยจะแบบว่าเปลี่ยนบ่อยเหมือนกันก็ลองใช้ตัวนู้นใช้ตัวนี้แล้วเวลาเราจะวนกลับมาใช้ตัวนี้ก็มันก็จะแบบใช้เวลานานเหมือนกันก็จะคือเราก็จะข้ามไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็จะรีวิวหลายๆอย่างก็เลยแบบว่ากว่าจะได้กลับมาใช้เจ้าตัวนี้อีกก็อีกนานแต่ว่าเจ้าทั้งหมดเนี้ยที่ Miss P รีวิวมาสิบตัวเนี้ยคือปีนี้ซื้อใช้บ่อยมากที่สุดนะคะเออเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ขาดไม่ได้จริงๆคือต่อให้ใช้ตัวอื่นด้วยฉันก็จะอ่ะวนกลับมาใช้ตัวนี้อีกในในการบำรุงผิวในการดูแลผิวอะไรเงี้ยก็คือก็จะวนลูปกลับมาใช้เจ้าตัวนี้เหมือนเดิมอะไรอย่างนี้นะคะก็คือจริงๆตัวอื่นเนี่ย Miss P ก็ซื้อใช้ซ้ำเยอะเหมือนกันแหละแต่ก็ยังไม่เยอะเท่าตัวนี้ละกันนะอ่ะเพราะว่าชอบไงเราก็เลยจะซื้อใช้ซ้ำบ่อยๆนั่นเองนะคะแล้วคุณล่ะคะมีผลิตภัณฑ์ตัวไหนบ้างที่คุณซื้อซ้ำบ่อยมากที่สุดเอามาแชร์ให้ Miss P ฟังบ้างนะคะอ่าหรือคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะคะแล้วเดี๋ยว Miss P จะมาตอบให้กับทุกคนเลยค่ะอ่าวันนี้ Miss P ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Miss P ด้วยนะคะ แต่อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กับ Miss P ด้วยนะคะพบกันคราวหน้าค่ะมาดูกันค่ะว่า Miss P จะนำผลิตภัณฑ์ตัวไหนมารีวิวให้ทุกคนได้ดูอีกเช่นกันช่วงนี้ก็มีข่าวเกี่ยวกับโควิดขึ้นมาอีกแล้วนะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะดูแลตัวเองด้วยนะคะขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดนะคะวันนี้ Miss P ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วค่ะรักนะคะแล้วกลับมาเจอกันในคลิปหน้าค่ะ Miss P ไปก่อนนะคะบาย
Miss P Beauty Talk.